ท่านสร้างเพิ่นผู้ดีเลยอันนี้เนาะ
เลิกเวียกค่ำแน่มื้อนี้
คำเฮ็ดหยังมื้อนี้สร้าง
เทคานเฮือนน้องดาวแน่แล้วก็ ต่อเสาเฮือนน้องหละ
เทคาน
โดย
เทคานให้น้องดาว
บ่เฮือนน้องจ้อย
<laughs> น้องจ้อย
เริ่ม มีแต่ว่าน้องดาวเนาะ
เออ เนาะโอ้ยพี่น้อง
น้อง โอ้เฮือนแล้ว
เออ ฮะ ไงอันเรื่องไฟเฮาติดมืออื่นบ่
ไป ว่า ต่อเสาน้องหละแล้วก่อนมือเป็นมือจ้ะ
มือนี่ยังบ่ได้ติดเนาะ
โดย โดยเป็นวันคานเนาะ
วันคานเนาะ
คานเลย
วันคานจังเดิน
วันคานถึงเดินให้เพราะว่าซื้อเครื่องอุปกรณ์มาหมดแล้ว
อ๋อซื้อมาครบหมดแล้ว
โดยครบแล้วมา
ยังแต่มาติดตั้งใส่
โดย
โดยบ่เป็นหยังซะเนาะ
ซื้อมาหมดแล้วแต่บ่ทันเอามาปะอยู่เฮือน
อิงตามทางสร้างสะดวกมื้อใดเนาะ
โดย
สะดวกมื้อใดก็จังเดินก็ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายัง เฮ็ดเฮือนน้องไสลาแล้วก็กับเฮือนน้องจ้อยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะเสียหญ้าบ่นี่ว้า <laughs> มาแต่เกี่ยวข้าวก็มาบุกต่อพี่อีกเนาะ ไปเกี่ยวข้าวอยู่ไสล่ะ เกี่ยวข้าวรับจ้างบ่หรือว่าจั่งใด
รับจ้าง
ได้วันเท่าใดเพิ่นให้
150,000
150,000โอ้ได้วัน150,000เนาะ ดีแล้วดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวพอได้ใช้ <laughs> พอได้ใช้จ่ายเนาะตัวเอง
โดย
เอาไม้กันพออยู่เนี่ยเนาะ <laughs> ขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้น่ะเทมาลื่นอยู่แล้วเด้อน้องเด้อ
โดย
เทมาลื่นฮอดนี้เนาะ เทมาลื่นฮอดนี้แหละฮอดเสาตัวนี้นี่
โดย
อาจจะเป็นฮอดเสาตัวนี้แหละ เทเต็มบ่ห้องนี่เนาะ อาจจะเทเต็มห้องนี่ นี่เทมาในห้องนี้
โดย
นี่เทลื่นมาห้องนี้แล้วก็ซักไปพุ่นบาดสินะ
มันเทมานี่แล้วไปวิทย์ใช้ข้าว
แม่นแม่นแม่นตัวนี้ก็มาไปนี้เพราะว่าเพิ่นว่าอยากให้เต็มหม้องนี้ว่าซั่นนะ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยพบพ้อกัน ตอนค่ำๆยามแลง เนาะ มาทางนี้เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยทาง บ้านน้องดาวเนาะ มาเยี่ยมมายามเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังใดทาง สร้างเพิ่นก็ยังอยู่อยู่เนาะพอดีแล้วสิถามทางสร้างแก้วเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่เนาะเพิ่น มื้อใดเพิ่นสิมาเดินไฟให้เนาะ พี่น้องเอ้ยกับอันเทพื้นเทหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้มื้อใดเนาะมาถามทางสร้างเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีเด้อทางนั้น
โดยสบายดีทางบ่เวียงเนาะ
โดย
เก็บอุปกรณ์ละบาดนี้
เก็บแล้ว
บ่เก็บสิไปใช้ติเนี่ยตามโปงเลยติ
แม่ ทางโกงเนี่ยเนาะปกติเคยเมื่อยได้จำนี่นะ
<laughs> บ่ ปกติบ่ได้อยู่ข้างนี้บ่
โอ้ฮอดแถวพุ่นแล้วบ้านใกล้สิฮอดชิโนได้ซ้ำนี่
โอ้
มันเมื่อมืดก็มืดอยู่แถว
เตรียมไว้โคมไว้ถ่ายทางนี้ก็บ่
เมื่อมืดก็มืดอยู่เขตเฮาคักก็ดีเนาะ กัน
หากไฟมันอยากเบิดแล้วบ่เวียเพราะว่า
บ่
ไปลง จักสิแม่นอิหยังได้ถืกไว้ถืกอันสวิตช์เพิ่นนะเปิดไว้เบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะป้าโตว่ะ
โอ้ <laughs> เฮาเราบ่เห็นเนาะ
เฮาเราบ่เห็นบัดนี้ก็ป้าไว้กะโหลนั่นเด้
อืม
กะโหลในรถน่ะหม้องกลางๆมันน่ะนะ
อ๋อ
ปกติก็ นี่มันบ่อยากฮู้เพิ่นบอก
ปาไว้บ่อนเฮาพิงแขนบ่
มันอยากเช้าๆเด้ปกติก็ถึงมันสิยังบ่ทันได้มืดก็มันจาดกว่านี้เด้
ไฟมันสิแรงกว่านี้เนาะ
แม่นๆอันนี้มันห้วยแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ข้อยคำว่าข้อยเห็นข้อยคิดว่าไผอันเขาไปก้านมันงอดมันแงดพุ่นใดก็มันเป็นสีแดง
นี่เด้อ
ไผก็ก้านไม่งอดน่ะคือสีแดงๆคือแบบนี้แหละเนาะคล้ายๆคือกันเนาะ
เนาะ เอา โดยติดรถไว้พอได้ไปเฮามาค่ำมามืดอะไรก็พอได้ ส่องหั้นนะแจ้งอยู่เด้
แม่นหั้นแหละฉุกเฉินเนาะ
โอเคอยู่
นั่นคือว่าเฮาลงแต่รถ
คันว่าเราใช้แฟลชโทรศัพท์น่ะมันตาเรามันออกแดงๆเด้
อื
คันว่าใช้อันนี้ปึ๊กเข้าไปนะ
ม เวลาอั่นเฮาเยืองตอนคืนเนาะ
แจ้ง
เจ้าที่ว่านะ
พอดีเลยพี่น้องเอ้ยเหมาะกับงานเลยเนาะแบบว่าทางอันผู้ใหญ่ <laughs> ทางพ่อลุงเพิ่นเอามาฝากกันพี่น้องเอ้ยเนาะคักอีหลี
อืม
สิกลับแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โดยสิกลับแล้วบัดนี้สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
โดยเดินทางปลอดภัย
พุ่นน่ะน้องดาวเรายังเสียนานพักอยู่
ถือว่า เฮ็ดหยังก่อนมื้อนี้
ไผข้อยบ่
โดย
ต่อนั้น ต่อเสาเฮือนน้องสละ
อ๋อโอ้ต่อเสาขึ้นอีกบ่น่ะ
แม่นมันต่ำโพดมันเตี้ยโพด
โอ้เสาจักเม็ดอะน่ะ
เสาเพิ่น
3
3 เมตรปลายบ่มันยังเหลือบ่ฮอดอันนั้นบ่เพิ่นเลยต่อขึ้นฮอด
ก็เลยต่อขึ้นมาอีกเนาะ
แม่น เพิ่นเลยต่อให้มันสูง
โดย
มันจั่งบ่ร้อนเพิ่นว่า
<laughs> ให้มันสูงนิดนึงเนาะ
โดย
ไปเดี๋ยวไป เข้าไปข้างในก่อนบัดนี้เนาะ
โดยโดยโดยอะ
โดยสบายดีเด้อเนาะทางบ่เวียงพี่น้องเอ้ย
โดย
เบิ่งเข้ามาพี่ก่อนบัดนี้พอดีน้องดาวเพิ่นมาแต่เกี่ยวข้าวบ่ โอ้เสียหญ้าเสียตองอะไรบาดนี้เนาะ มาทางหาทางแก้วเพิ่นก่อน ทางกำลังสิเมื่อจักนี่บ่
เมื่อ
<laughs> กำลังสิเมื่อบ่
โดยสวัสดีบ่
<laughs> โดยสบายดีอ้าย
แสน
โดย
สวัสดี
อึ๊บโตมาทันสร้างเพิ่นพอดีเลยอันนี้เนาะ
เลิกเวียกค่ำแน่มื้อนี้
คำเฮ็ดหยังมื้อนี้สร้าง
เทคานเฮือนน้องดาวแน่แล้วก็ ต่อเสาเฮือนน้องหละ
เทคานเทคานให้น้องดาว
โดย บ่เฮือนน้องจ้อย
<laughs> น้องยอด
ลืม มีแต่ว่าน้องดาวเนาะ
เนาะโอ้ยพี่น้อง
น้อง โตเฮือนแล้ว
ฮะ <laughs> เลยลืมบ่
อ๋อถึงยังนี่คือจับคักเลยนี่
ฮะ ไปโค้มมันเนี่ยว่า
การมีงอดบ่
มาเตรียมมันซองนี่แหละมันมาเฮามามืดเนาะ
ก็เดี๋ยวหาการมีงอด
<laughs> ไปโค้มไอ้เนาะเตรียมมาไว้แบบว่าบ่ได้
โอ้ ยังมืด
มันมืดมันหยังก็บ่ได้ซองให้แน่นะ
โดย
จะได้อันเรื่องไฟเฮาติดมือบ่
ไป ว่า ต่อเสาน้องหลานแล้วก่อนมือเป็นมือจ้ะ
มือนี่ยังบ่ได้ติดเนาะ
โดย โดยเป็นวันคานเนาะ
วันคานเนาะ
คานโดย
วันคานจังเดิน
วันคานถึงเดินให้เพราะว่าซื้อเครื่องอุปกรณ์มาหมดแล้ว
อ๋อซื้อมาครบหมดแล้ว
โดยครบเลยมา
ยังแต่มาติดตั้งใส่
โดย
โดยบ่เป็นหยังซะเนาะ
มาวันนั้นแต่บ่ทันมาภายเฮือน
อิงตามทางช่างสะดวกมื้อใดเนาะสะดวกมื้อใดก็จังเดินก็ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังเฮ็ดเฮือนน้องไสลาแล้วก็กับเฮือนน้องจ้อยเนาะ
น้องจ้อย
น้องจ้อยเฮาใส่ได้เอาน้องจ้อย
น้องจ้อยก็เทคานก็จะแล้วแล้วมื้อน่าจะแล้วเทคาน
แต่ว่าเทคานก็สิแล้วแล้วเนาะ ยังเทคานแล้วแล้วก็ยังเอาลิ้นเข้าบัดนี้เนาะ
โดย ดินเขาบ่ยากดอกมีผู้
ไถขึ้นไปเลยยู่ขึ้นไปเลย
มีผู้ประมูลแล้วถือว่าจ่ายเรียบร้อยแล้วเงินค่า
มีแต่ถ่ายเพิ่นมาไถขึ้นอย่างเดียวเลย
ไถขึ้นอย่างเดียว
โอ้
คานเอาแข็ง
รุดขึ้นอย่างเดียวเลยเนาะ
คานเอาแข็งก็ถือว่าเพิ่นเอาขึ้นเลยหั่นนะ
โอ้
เอาเทแล้วปึ๊บผู้ชายเอาเข้าเลยก็บ่ไหวแล้ว
ยันคานมันชุดเนาะ
คานลาว
โดย
ที่เฮือนเดือนน้องหล่า สองมือยังลาว รถคือไปเหยียบรถพ่วง
บ่ มันก็ยังนั่นอยู่เนาะ
มันแข็งเด้ ธรรมดาเกือบ3-4มื้อเนาะ
โดย สรุปแล้วก็เป็นมื้อ มื้ออังคารเนาะ
โดย
โอเคโอเคเนาะ
วันคานก็ช่วงแรงๆมันจึงสิได้มาใส่
โดย
ตอนแรงตอนเช้าสิได้ลงไปหา สาวดวงสาวลาว อยู่บรรทัด
เอ้า
เพิ่นโทรนัดให้ลงไปพุ่น
มีเวียกบ่
มีเวียก
โอ้
มีเวียกเพิ่นว่าอยากมี ผู้ใหญ่ทางเพิ่น ให้ลงไปรับของขวัญเล็กๆน้อยๆแหละเพิ่นว่า
โอ้เนาะ
บ่จัก
ของขวัญอย่างเด้บาดนี่เนาะ <laughs> พอเรื่องของขวัญนี่ห่วยมี จังไดก็ยากพี่น้องเนาะดีใจไว้ท่าโลดเนาะ
ทางบ่เวียงแน่บ่เวียงเฮ็ดลงไปนำกัน
อ๋อ
มีบ่เวียงแม่จอนน้องจ้อยน้องเสือทอง
โอ้
น้องลา
โดยโดย
ลงเอง ไปลงไปนำกัน
โดยโดยเอาดีใจนำเดินอันสาแก้วเนาะ
โดยโดย
โดย
ขึ้นมาเพิ่นก็สิมาลุยเข้าไปเลย
กำลังสิเตรียมตัวเมื่ออันนี้เนาะ มาพ้อกันพอดีก็ถามทางสร้างเพิ่นเลยเนาะเป็นมื้อวันอังคารพี่น้องเนาะจังสิได้
ตอนเที่ยงให้น้องดาวเข้ามาเบิ่งนำ
อ๋อ
สมมุติน้องดาวไปเกี่ยวข้าวให้น้องดาว
บ่แซ่นก็สิเข้ามาเบิ่งนำกันคือเก่าเนาะ
มาไขมา
หม้องใดมันเฮาก็มาบอกหม้องจุดใดจุดใดที่นะเนาะ
ไขประตูให้
โดยโดย ไปเดี๋ยวเด้ออ้ายเด้อ
โดย
เดี๋ยวสิเข้าไป <laughs> อบรมกันน้องลาวเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ยมันค่ำแล้วมาค่ำแล้วเนาะ
เห็นอยู่มื้อเช้าบ่เวียงโทรมาว่าบ่แซ่นว่า สิต่อไผบ่โอ้ย
แม่น
สะดวกว่ะ
ตอนแรกว่าสิคือได้ยินว่ามื้อนี้อะนะก็เลยว่า น้องดาวอยู่บ่มื้อนี้ว่าซั่นนะก็เลยเข้ามาเบิ่งก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คันคือว่าบ่เข้ามามื้อนี้ก็มื้ออื่นก็สิเตรียมตั้งแต่เช้าให้มันจักอันนี้ก็
ที่บิบายจะเข้ามาได้
อ๋อ มื้อวันอังคารพุ่นน่ะว่าเนาะ
โดย
มื้อนี้วันหยังเกาะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันจันทร์
อ๋อวันอาทิตย์เนาะ โดยไปเด้อเด้อขอบใจหลายๆเนาะ
โดย สบายดีเด้อบ่แซ่
ดีใจนำเด้อเนาะทางน้อง หล่าเพิ่นก็ไล่เฮือนไล่ชานเนาะ
โดย
เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะมีเฮือนมีชานเป็นของตัวเองแล้วบัดนี้เนาะ แต่ว่าเรื่องดินนี่ยังบ่ฮู้เนาะอ้ายเนาะ
ยัง รอถามเพิ่นมาดันจะถามเพิ่นอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามีคน
หาจังหวะเพิ่นมามื้อนั้นเนาะ
โดย มีคนอยากได้นำเพิ่นอีกอยู่
เอา
ก็
บ่ได้มืดบ่ว่าซะดียังได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
โดยไปเด้ออ้ายเด้อ
โดย
เข้าไปหาทางน้องดาวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบใจขอบใจอ้ายโดย
โดย ขอบใจหลาย
<laughs> โอ้ซื้อเครื่องมาครบแล้วเนาะ
โดย
รอแต่ ติดตั้งเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเดี๋ยวเราจังเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยสิได้มันมืดสิได้นี่เนาะเวลา มันกลางค่ำกลางคืนน่ะมีทั้งหลอดนี่อยู่แต่ว่ามันก็มืดคือเก่าอะนะ แต่ก็หม้องเทคานเอ้ยเทกันเปื้อนนี่ มีแผนมีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเสียหญ้าบ่นี่ว้า <laughs> มาแต่เกี่ยวข้าวก็มาบุกต่อพี่อีกเนาะ
โดย
ไปเกี่ยวข้าวอยู่ใช่ล่ะ
อยู่ทางดง
ฮะ
เข้าไปทางดง
เข้าไปทางดงไปไกลดีบ่
ก็บ่ได้ไกลปานใด
บ่ได้ไกลปานใดขี่รถจักรไปบ่
โดย
ขี่รถจักรไป เนาะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่หรือว่าจั่งใด
รับจ้าง
ได้วันเท่าใดเพิ่นให้
150,000
150,000โอ้ได้วัน150,000เนาะ ดีแล้วดีแล้วพี่น้องเนาะ ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวพอได้ใช้ <laughs> พอได้ใช้จ่ายเนาะตัวเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อันเทคานน่ะมื้อใดซะเอ้ยบ่แม่นเทกันเปื้อนน่ะเนาะเพิ่นสิมาเฮ็ดให้มื้อใด สร้างพุทธ
จักยังบ่เห็นเพิ่นบ่เห็นเพิ่นตอนยามเพิ่นเกี่ยวข้าวอะ
อ๋อ กำลังกึบอยู่จ้าว่าก็เนาะ
โดย
เช้าแล้วบ่เพิ่นเจ็บท้องอะ
เซาแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นเซาแล้ว
อ๋อ โดย ว่าสิเอายาให้เพิ่นกินมื้อนั้นพี่น้องย้านแบบว่าย้านมันบ่ถูกกันน่ะนะย้านเนาะ <laughs> ผู้หนึ่งน่ะไปกวดผู้หนึ่งน่ะเจ็บแบบก็เลยบ่กล้าเอาให้กิน
โดย
ยาที่ว่ามันบรรเทาก็บรรเทาเจ็บได้อยู่มื้อนั้นน่ะยามื้อนั้นน่ะนะเพิ่นฮากผมบ่
บ่คือบ่ได้ฮากบ่มื้อนั้น
ค่ำมืดพี่น้องกำลังมาฮอดนี่บ่เนาะ
โดย
เออไปกับไผแหน่น่ะไปเกี่ยวข้าว
หลายคนอยู่
หลายคนบ่
โดย
หม้องเทหม้องนี้น่ะนะว่าสิบอกใหม่ก่อน มานี่ก่อนพี่น้องเพราะว่าหลังจากที่ว่าบ่แสนมามื้อนั้นก็ทางหน้าเพิ่นบอกใหม่หั้นนะ บ่แสน เอาไม้กันพอนี่แหละเนาะ <laughs> ขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้น่ะเทมาลื่นอยู่แล้วเด้อน้องเด้อ
โดย
เทมาลื่นฮอดนี้เนาะ เทมาลื่นฮอดนี้แหละฮอดเสาตัวนี้นี่
โดย
อาจจะเป็นฮอดเสาตัวนี้แหละ เทเต็มบ่ห้องนี่เนาะ อาจจะเทเต็มห้องนี่ นี่เทมาในห้องนี้
โดย
นี่เทลื่นมาฮอดนี้แล้วก็ซักไปพุ่นบาดสินะ
มันเทมานี่แล้วไปวิทย์ใช้ข้าวมัน
แม่นๆๆตัวนี้ก็มาไปนี้เพราะว่าเพิ่นว่าอยากให้เต็มหม้องนี้ว่าซั่นนะ
โดย
คือได้ยินว่า คือในกรณีว่าเรา มีแท็งน้ำแท็งหยังซี้นะในต่อไปเนาะ
อ๋อโดย โดย
ก็พอได้เอาแท็งน้ำวางไว้นี้ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซี้หั้นนะ
โดย
อันนี้ก็ตามทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกมาพี่น้องเอ้ยเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกแบบใดเราก็ต้องเฮ็ดตามทางเพิ่นบอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่า FC เนาะท่านที่ว่าท่านใดที่ว่ากำลังติดตามน้องดาวอยู่ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าหลังจากที่เราเฮ็ดแบบนี้แต่ว่าเอาแท็งน้ำมาวางไว้นี่สิเหมาะบ่อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่าก็เราเทกว้างไว้นะหม้องเปิ้นตัวนี้น่ะแม่นเต็มเพิ่นว่าหม้องหน้าเรือนครัวเนาะ
โดย
หม้องหน้าเรือนครัวนี่แม่นเต็มว่าซั่นนะ ตามที่เพิ่นบอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เทเต็มห้องหนึ่งเลยว่าซั่น
โดย
เฉพาะหม้องแว็กตัวนี้ มันเป็นแว็กเด้ แต่ว่าห้องนี้บ่ได้เทเต็มห้อง ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่ารอสร้างคือเก่าเนาะ <laughs> รอสร้างมา เฮ็ดให้คือเก่า
โดย
คือมื้อนี้ว่าเข้ามาก็ ตอนแรกก็พอดีแล้วได้พ้อทางช่างเพิ่นเด้ช่างแก้ว ได้ยินว่าเพิ่นสิมาติดไฟ ให้ มื้ออื่นซี้นะก็เลยเข้ามาเบิ่งก่อนมาถามเบิ่งก่อนว่าคักแน่บ่นะเพิ่นสิติดให้บ่สรุปแล้วก็เพิ่นว่าเป็นมื้อฮื้อ
โดย
มื้อฮื้อแล้วก็เจ้าบ่ได้ไปทางใดบ่
มื้อน่ะ
มื้อฮื้อมื้อวันอังคารน่ะ
บ่ได้ไปดอก
ถ้าว่านั้นก็อยู่เรือนก่อนก็ได้
โดย
ให้ช่างเพิ่นมา ช่างแก้วเพิ่นมาเดินสายพุ่มสายไฟให้แล้วทั่วก่อนแล้วก็เราจั่งไปบัดนี้นะคันว่ามันแล้วเวียกเรือนแล้วก็ คือว่าเดินไฟแล้วแล้วช่างพุทธเพิ่น
โดย
แล้วเวียก แล้วเวียกแล้วก็เราจั่งมา เทนี่เลยก็ได้น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คือว่าแหละยามนี้มันยามเวียกพี่น้องเนาะก็ต้องได้รอเฮ็ดหยังก็ต้องได้รอไปก่อนเนาะ แม่นช่างพุทธบ่
บ่แม่น
<laughs> เริ่มมืดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ เสียหญ้าเสียตองที่ทางน้องเพิ่นก็คือว่าได้อนามัยไว้แหล้วน้องเอ้ยเนาะคันคือว่าเราบัดว่าเวลาเรามีพอมีเวลาว่างหั้นนะเนาะเดินเรือนเดินชานเราเองคันว่าเราอยากให้มันสะอาดสะอ้างหรือว่ามันแปลนมันงามก็
โดย
เบิ่งเอาเองหั้นแหละเนาะ
โดย
<laughs> นั่นแหละมันสิจบสิงามก็เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ เมี้ยนปัดกวาดไปนำให้มันสะอาดสะอ้าง ไผมาเห็นก็โอ้ว่า
โดย
สะอาดคักแท้นี่คือน้องดาวว่าใช้ตัวนะพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เนาะ ผู้ใดถ้ามีเวลาน้องเอ้ยเนาะบอกไว้ซื่อๆถ้าพุ่นแหละถ้า มื้อใดบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่เฮาก็ เกี่ยวเฮ็ดนำเนาะนำมือนำซานได้พี่น้องเอ้ยโอ้
โดย
กว้างช่ำบ่กว้างน่ะเนาะเติมหนึงก็ได้นี่ก็เขาเฮ็ดไปได้เนาะ
โดย
<laughs> แต่ว่าคันคือว่ามันกว้างมันแห้งได้ก็ห่วย มันอากาศหนาวได้ยามนี้ได้
โดย
หาคู่หาคองได้คันบ่ทันมีก็ <laughs> เอาหาได้เนาะ
โดย
เอ้ยจังได๋ FC ก็ให้มาแชร์อีกนี่เนาะ เว้าหยอกที่ได้พี่น้องเด้อเนาะอย่าให้กันเด้อเนาะ <laughs> เว้าหยอกน้องลาวที่ดอกเนาะ เว้าหยอกบ่ได้คันมีอีกอะโอ้ยเนาะจังว่ามีแล้วจักนี่
ยังบ่มี
ลอยมีแล้วจักนี่ <laughs> เอาบ่ได้เด้เนาะ <laughs> ว่าแต่น้องลาวอยู่คนเดียวเลยเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาหยอกน้องเพิ่นซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าปะบัดนี้เฮาย่างมาทางหลังบ้านก่อนหน่อยหนึงเนาะ อันนี้เจ้าอันดินได้เนาะ กลางคืนมันก็อย่าหุ่งนิดนึงเนาะเอาซิดีเนาะ
อืมมันจากเวียนเด้ เพราะว่ามันอันนั้นเด้
บ่ครับมันก็เบิดไฟนำอยู่ได้
แต่ว่ามันก็
ห้วยอยู่เนาะ
เฮายังห้วยกว่ามื้อเฮาใช้ตะบิดอยู่
นี่เด้น้องเล็กอันนี้เด้อน้อง เล็กอันนี้ก็คันคือว่านั่นก็ใส่เลยลูกก็ได้เนาะใครกูเฮาปะไว้ซื่อ
โดยเมื่อถ้าเทพื้นตอนนั้นสิให้เพิ่นใส่เลย
เพราะว่าเฮาปะไว้ก็มันสิสนิมกินซื่อๆนะ
โดย
ใส่มันเปิ้นเลยลูกก็ได้ ห้องทางในพู้น ห้องทางตัวทางน่ะอาจจะพออยู่ห้องหนึ่งเนาะ
โดยตัวนั้นก็มีอยู่
บ่ยังมีอีกบ่
โดยอยู่เหนือ
อันนี้แต่ว่าสิพอดีเลยพอดีแล้วนี่ก็เทก็ใส่ได้เลยก็ได้
โดย ตัวนี้ได้ห้องหนึ่ง
โอเคเลยโอเคนี่เอาปะไว้มันก็มันสิ สนิมกินซื่อๆนะ
โดย
อ๋อตัวเนาะ มันแข็งงั้นบัดนี้เนาะน้องเนาะ
โดยแข็งแล้ว
ก็สิแข็งแหน่นิดนึงบัดนี้พี่น้อง และถ้าแล้วเวียกแล้วงานแล้วช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจังว่าสิแจ้งอยู่บ่เห็นอยู่บ่อยู่บ่
เป็นไงบ่แซ่
ใส่หัวแล้วบ่บัดนี้เอาชั้นเลยบ่
ใช่แล้ว เดี๋ยวสต็อปกันได้พักเบรกก่อนพี่น้องเอ้ย
พักโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะตากล้องเฮาเตรียม
ใส่จังได๋บ่แสนซี่บ่
ไฟ ฮะ
สั่งซี่บ่
ใส่ผมด้วย
ป๋อ
หายังนัวบ่เฮาแรงนี่
จะได้เนาะอุ้มได้บ่แรงนี่
<laughs> รักหยังรัก12บ่รัก12คือรัก13คือรัก 11 ทางพี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้องพึ่งบ่แสนโอ้ คักแท้เนาะคือบ่แสน
เป็นไรว่าเฮา เขาเจ้าสิพากันเอิ้นทาง
เอาสบายดีพี่น้อง
ไปทางไหนไปทางไหนมื้อนี้รัก 12เห็นอยู่บ่บัดนี้
อ๋อโจ้ คักคักเลย
คักอยู่เนาะ
บ่เลื่อมตาบ่
ได้อยู่บ่เดือมบ่ได้
ได้อยู่เนาะ เจ้าจะแนมมาเด้อ
ได้อยู่บ่ได้เลื่อมได้บ่ได้คือซ้ำแพทเพราะเฮาแนมเบิ่งกล้องไปเด้เฮาบ่ได้แนมเบิ่งหัวโคมเนาะ
โอเคโอเค
แต่ว่ามันก็อยาก ห้วยๆอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละนี่ทางหลังบ้านนี่ได้น้องเด้อเบิ่งมาบอกน้องดาวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ปิดเรียบร้อยแล้วเนาะน้องเนาะบ่ได้ใส่อันระบายอากาศบ่
โดย
มีหยังนี่คืออ่อนๆ
มันเป็นเหล็ก
แม่นอะไรบ่แซ่บแม่นบ่บัดเฮาดึงออกเด้
ฮะ อ๋อหู
มันเกิดอากาศอ๋อคนละอันบ่
อ๋อ นี่ดิ
เออปิดไว้อยู่
เนาะเพิ่นโอ้เพิ่นเปิดไลฟ์นี่ก็แพงเด้เนาะ
ผมโทษแล้วเนาะ
โดย
<laughs> นี่แหละลิ้นตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้หาคือสิแข็งเติบอยู่เด้แน่นเติบอยู่
แข็ง บ่เลิกแข็งแล้วแข็ง
มันต้องได้ใส่น้ำหดก่อนบ่
บ่ยบ่มันแห้งเหนียวเนาะ
น้ำหดแห้งเหนียว
เป็นดีด่างเนาะ
เออมันแห้งเหนียวมีแต่แบบ เอาเสียมจกขุดๆให้มันแตกออกแล้วก็เราก็ส่วนไปขุดๆๆให้มันแตกแล้วก็ส่วนไปซี้นะ
ผมทางหลังเนาะ
เออ นี่หญ้านำหมู่นี้ก็สาดไปเลยแหละนี่บ่ต้องเสียเอาหรอกหญ้านี่เทหรือถมเลยโลด
เป็นดีอยู่
<laughs> ฮะ
ให้เป็น
เอ้า จะได้เขาก็สิถมอยู่เนาะ
หญ้าไปเนาะ
เออเขาก็สิถมอยู่นี่แหละเพิ่นหน้าทางหน้าเพิ่นอยากได้ดินน่ะมาถมหม้องนี้แหละ ก็คือว่าเราเทไว้นอกแล้วก็เรามีเวลาก็โยกมาใส่ซี้นะเนาะก็คือว่ายามนั้นน่ะ
โดย
โอ้ บัดยามฝนตกนี่เต็มหมดเด้นี่น้ำนี่อั่งเพ้อเด้บัดนี้
ทั่ว ทั่วมาเลย
แฮ่งสิท่วมเด้บัด
ซ้ำนองอันนึงบ่ได้เนาะ
มันแฮ่งสิท่วมเด้เพราะว่าตัวนี้ก็ทางนี้ก็มีนี่เราก็เป็นเรือนเป็นหยังแล้วบัดนี้มันบ่มีทางไปเด้บัดนี้ ถมไว้ อ๋อเทคานได้เรือนน้องจ้อยบัดนี้เนาะ
โดย
คักแน่ดีพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ๋อจักห้องบัดนี้เออ ตัวนี้ก็สิเป็นทรง ตัวนี้ก็เป็นห้องเนาะ อ๋อ โดยงามแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นซื้อเรียบร้อยแล้วบ่น้อง อันดินของนั่นน่ะ
โดยเพิ่นน่าจะซื้อ
จะอยู่ไสจะรู้บ่
น้องก็บ่รู้ปานใดคือว่าต่อของให้จ้อยลง
ต่อๆจากนี้ไปแม่นบ่
โดย
อ๋อ โอ้แห่ทรายเพิ่นก็รถใหญ่ดีเนาะ
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ย มีหยังกินกับข้าวมื้อนี้เนาะ
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
โดย
ไปๆมาซื้อแนวกินมาให้อยู่มาต้อนอยู่ มาค่ำๆมาซี้จั่งว่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่เกี่ยวข้าวยังบ่ทัน <laughs> หาอยู่หากินนำเนาะน้องเนาะ
โดย
มีได้กินมาต้อนอยู่ มีแต่ไฟบัดนี้ก็น้องดาวเนาะ ทุกอย่างก็แม่นแล้วเบิดแล้ว ยังเหลือแต่ซุ่มแต่สีนั่นแหละแต่ว่ามันก็ อาจจะใช้
เข้าไปใต้ไฟอยู่
ไฟก่อนบ่
โดย
โอเคว่าย่างไปพุ่นท่าเด้อ ไปเอาย่างมาพี่ท่าพี่น้องเอ้ย มืดแล้วเนาะว่าซะดีเนาะ เออไอ้ที่แต่ว่าโคมมาเบิดบัดนี้เบิดโดยที่แบบว่ารถเบิดถิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มันบ่ได้งานหยังเลย
คือมันคือเมียลงบ่
ฮะ คือเฮ็ดผู้ดีมัวตายติบัดนี้ติ
เนาะ
<laughs>
เบิดคัก
โอ้มันคักอีหลีเนาะอันนี้
บ่ได้ไปครบแล้วบ่ได้
โอ้ยบ่ได้แล้วประมาณโลกบ่แรงนี่
ประมาณ
<laughs> ประมาณได้บ่แรงนี่เออ
บ่ได้บ่ได้เจ้าสร้างใหม่
มาแล้วมื้อแลงนี่เนาะ มื้อแลงก็สิสากไว้จนเท่าแจ้งเลย เพราะว่ามันปกติมันเป็นแบบซี้ใด
เนาะ
แบบจาดคือหยังนี่
แต่ว่าก็ซอยได้ละเติบอยู่แล้ว ถือว่ามันแพงกะแต่ใครก็บ่เปิดอยู่ได้
คักแน่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดถิ่มแล้วล่ะบาดนี้เนาะข่อยก็โอ้ข่อยสิเอาไว้บ่งใหม่ก่อนบาดนี้บ่ได้แล้วเอาไว้
มันนี่ต้องไว้
มัน
อันหม่องมันต่างหากเนาะ
<laughs> สิหลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นหรอก เนาะอัน ปีกไก่เด้อปีกไก่สองปีกเนาะซื้อพอได้
โดยเข้าใจ
กินยามตอนแลงนะน้องเด้อ
โดย
โดยซื้อแนวให้กินมาให้น้องเพิ่นตอนแลงพี่น้องเอ้ย แสดงว่ามื้อนี้ก็ อาจจะบ่ได้เข้ามามื้อนี้ครับว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะ
โดย
ก็คือว่า เพิ่นมีเวียกอิหยังมาเฮ็ดก็จั่งสิเข้ามาอัปเดตเบิ่งก็คือว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้มีแนวเฮ็ดก็แม่น ผู้ใดถ้าผู้ใดมื้อช่างๆเพิ่นเดินไฟให้น้องเด้อ
โดย
โดยไปซะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยทางเราก็สิได้ล่ำลาไปก่อนได้บัดนี้ได้เนาะ <laughs> เอาเด้อน้องเด้อเนาะมาแต่เกี่ยวข้าวเมื่อยๆว่าอยากพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
<laughs> เอาเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายด
โดยสบายดี
ีพี่น้องเอ้ย